เหรียญหมอพร กรมหลวงชุมพร รุ่นสร้างอาคารเรียน วัดดำรงธรรม อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ เนื้อเงิน จัดสร้าง 200 เหรียญ ต่อโค้ดและเลขรันเบอร์ พร้อมกรอบทองคำแท้ งานแกะมือ ยกซุ้มหัวสิงห์ เหรียญรุ่นนี้ ได้ขออนุญาตจัดสร้างจากมูลนิธิราชสกุลอาภากรเรียบร้อยถูกต้อง พิธีมหามังคลาภิเษกโดยพระเกจิคณาจารย์ ณ พระอุโบสถวัดดำรงธรรม โดยมีท่านพลเรือเอกรัษฎางค์ ธีรเนตร ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพเรือเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ท่านใดสนใจบูชา สอบถามได้ครับ